ตอนที่ 1691 ชื่อตอนว่า ประทะกองกำลังมังกรคราม ตราบใดที่ได้เป็นตัวแทนของเมืองจันทราทมิฬก็จะได้รับศิลาดวงดาว100ก้อนเป็นรางวัล และหากได้อันดับที่ดีในการประลองยุทธก็จะได้รับแร่โลหะกึ่งนิรันดร์ มีหวัง พวกเขายังพอมีหวัง การประลองระหว่างพวกเขากับกองกำลังพยัคฆ์ขาวจบลงไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กองกำลังมังกรครามกับกองกำลังหงส์เพลิงกำลังประทะกันอย่างดุเดือด ด้วยการที่ตัวแทนของทั้งสองกลุ่มกำลังจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ พวกเขาจึงไม่ได้สังเกตถึงเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อที่เกิดขึ้น แม้จะพอรู้ว่าการประลองของอีกคู่นั้นจบลงอย่างรวดเร็ว แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือไงกัน กองกำลังสำรองจะรับมือกับกองกำลังพยัคฆ์ขาวได้อย่างไร หลิงฮั่นและสมาชิกลงมาจากลานประลองมานั่งพัก และมานั่งดูคู่ของกองกำลังมังกรคราม และกองกำลังหงส์เพลิง การต่อสู้ของทั้งสองกลุ่มดุเดือดเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากต่างฝ่ายต่างแข็งแกร่งทัดเทียมกัน เมาซูอวีและคนอื่นๆอุทานออกมาหลายต่อหลายรอบ มีเพียงหลิงฮั่นที่รู้สึกเบื่อหน่าย หากคู่ต่อสู้ไม่ได้มีพลังเทียบเท่ากับเขา แม้จะเป็นการประทะอย่างดุเดือดของราชาเซียน ก็ไม่อาจจะทำให้เขาสนใจ หลังจากการประทะกันนานถึง1วัน1คืน การประทะก็มาถึงจุดสิ้นสุด ผู้ชนะคือกองกำลังมังกรคราม ตัวแปรที่ทำให้กองกำลังมังกรครามเหนือกว่าพวกเขา เพราะว่าพวกเขามีหัวหน้ากลุ่มที่ทรงพลังอย่างตวนจุนอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของตระกูลตวน เขาไม่เหมือนกับติงเสี่ยวเฉินที่เข้าร่วมกองกำลังเพราะอยากใกล้ชิดกับเมาซัวหวีและมีแผนการชั่วร้าย ตวนจุนเกิดมาด้วยนิสัยบ้าคลั่งการต่อสู้และวรยุทธ์เขาเข้าร่วมกองกำลังจันทราทมิฬเพียง 300,000 ปี แต่กลับยกระดับจากทหารมือใหม่มาเป็นหัวหน้าของกองกำลังมังกรครามได้ ตวนจุนเป็นที่รู้จักกันในฉายาทหารอันดับหนึ่งแห่งกองกำลังมังกรคราม และมีโอกาสที่จะทะลวงผ่านระดับโลกียนิพพานสำเร็จสูงมาก พลังต่อสู้ของเขาสูงกว่าคนอื่นก็จริง แต่เนื่องจากการประลองนี้ต้องร่วมมือกันเป็นกลุ่ม พลังของเขาเพียงคนเดียวจึงไม่ทำให้ได้เปรียบมากนัก แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็สามารถเอาชนะการประทะอันดุเดือดได้ เมื่อกลุ่มของกองกำลังมังกรครามรู้ว่าคู่ต่อสู้ถัดไปของพวกเขาคือกองกำลังสำรอง ใบหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนเป็นปั้นยาก เรื่องนี้เป็นไปได้อย่างไร หลังจากรับรู้สถานการณ์ของการประลองโดยละเอียดแล้ว พวกเขาก็ระมัดระวังตัวต่อหลิงฮั่นทันที น่าสะพรึงกลัวนัก ที่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นตาลปัตรเพียงเพราะว่าคนคนเดียว หลังจากพักผ่อนเล็กๆน้อยๆ การประลองคัดเลือกรอบสุดท้ายก็เริ่มต้น ไม่ต้องสนใจอย่างอื่น จัดการคนที่ชื่อหลิงฮั่นก่อนก็พอ ตวนจุนตะโกน แม้ว่าพวกเราจะเหน็ดเหนื่อย แม้ว่าพลังต่อสู้ของพวกเราจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ขอแค่พวกเรากัดฟันสู้ สุดท้ายชัยชนะก็จะตกเป็นของพวกเรา กองกำลังมังกรครามไร้เทียมทาน สมาชิกกลุ่มอีก9คนคำรามออกมาเสียงดัง ตวนจินเดินนำกลุ่มขึ้นสู่ลานประลอง เมาซัวหวีและคนอื่นๆเองก็เดินตามหลิงฮัน ส่วนติงเสี่ยวเฉินนั้น เนื่องจากได้รับบาดเจ็บเกินกว่าจะเข้าร่วมการประลองได้ กลุ่มของพวกเขาจึงเหลืออยู่เพียงแค่9คน ลุย เมื่อตวนจุนเข้าสู่สนามรบ เขาได้กลายเป็นทหารผู้บ้าคลั่งทันที ดวงตาของเขาแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ร่างของเขาพุ่งทะยานกดแกว่งขวานยักษ์เข้าจู่โจมหลิงฮัน ที่ด้านหลัง สมาชิกกลุ่มอีก9คน อัดพลังของตนเองเข้าสู่ร่างของตวนจุน ซึ่งดูๆแล้วก็คล้ายคลึงกับอำนาจแห่งจักรภพ เพียงแต่ว่าในดินแดนแห่งเซียนนั้นไม่มีอำนาจแห่งจักรภพ เนื่องจากหลังจากบรรลุเป็นตัวตนนิรันดร์ระดับโลกียนิพพานแล้ว พวกเขายังจะสามารถพึ่งพาอำนาจของจอมยุทธทั่วไปได้อีกอย่างนั้นหรอ ตวนจุนได้รับพลังจากสมาชิกกลุ่มที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก ทั่วร่างของเขาถูกปกคลุมไปด้วยแสงสว่างสีทอง ราวกับว่าเขาเป็นเทพเจ้าสงคราม หลิงฮั่นชี้นิ้วไปยังขวานยักษ์ ภาพเบื้องหน้าราวกับเคลื่อนที่ช้าลง ผู้คนสามารถมองเห็นภาพที่ขวานยักษ์สะบั้นลงมา และนิ้วมือถูกยื่นออกไปได้อย่างชัดเจน เมื่อขวานยักษ์และนิ้วประทะเข้าหากัน ภาพที่ดูเหมือนจะช้าลงกลับกลายเป็นดังเดิม นิ้วมือของหลิงฮั่นสามารถต้านทานขวานยักษ์ได้ ตวนจุนสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนที่จะคำราม และรีดเค้นพลังจนถึงขีดสุด ขวานยักษ์สั่นไหวเล็กน้อย ดวงตาดวงหนึ่งที่ประดับเอาไว้บนขวานยักษ์เปิดออก และจดจ้องไปยังหลิงฮัน ดวงตาของขวานยักษ์ราวกับว่าเป็นดวงตาของเทพแห่งความตาย มันได้ทำให้จิตใจของหลิงฮั่นสั่นสะท้าน และไม่สามารถขยับตัวได้ ตวนจุนปลดปล่อยขวานและกวัดแกว่งหมัดเข้าใส่ใบหน้าของหลิงฮัน เขาตั้งใจจะใช้โอกาสที่หลิงฮันได้รับผลกระทบจากขวานยักษ์นี้จัดการกับอีกฝ่าย และเพื่อที่จะเปิดดวงตาให้กับขวานยักษ์ สมาชิกกลุ่มของเขาอีก9คน ถูกดูดพลังจนหมดสิ้น และทรุดตัวลงกับพื้น เมาซูวีและคนอื่นๆคำรามพร้อมกับพุ่งทะยานโจมตีใส่ตวนจุน ตราบใดที่สามารถขัดขวางตวนจุนได้ กลุ่มของพวกเขาก็จะชนะ แต่ในทางกลับกัน หากปล่อยให้ตวนจุนลงมือกับหลิงฮั่นได้สำเร็จ ต่อให้พวกเขาจะยังเหลือกันอยู่ถึง8คน ก็คงไม่สามารถชนะตวนจุนได้ อย่างไรก็ตาม แม้ตวนจุนจะมีเป้าหมายหลักคือหลิงฮัน แต่อำนาจของดวงตาของขวานยักษ์เมื่อครู่ กลับส่งผลมาถึงพวกเขาทุกคนด้วยทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างเชื่องช้า ตวนจินไม่มีความลังเลใดๆ หมัดของเขาพุ่งเข้าใส่หลิงฮั่น ทันใดนั้นจู่ๆขนทั่วร่างของตวนจินก็ตั้งชี้ฟ้า เนื่องจากหลิงฮั่นได้สยะยิ้มและมองมายังเขาทั้งที่ดวงวิญญาณสมควรจะถูกตรึงเอาไว้ชั่วคราว แต่จะให้เขาหยุดตอนนี้ได้อย่างไร โอกาสชนะมีเพียงแค่ตอนนี้เท่านั้น เขากัดฟันและปล่อยหมัดออกไปไม่ยั้ง หลิงฮั่นทำการโต้ตอบ ถึงแม้เขาจะได้รับผลกระทบจากดวงตาของขวานยักษ์เมื่อครู่ แต่ก็แค่เล็กน้อยเท่านั้น ดวงวิญญาณของเขาฟื้นฟูกลับสภาพมาในแทบจะพริบตาเดียว เขายื่นมือออกไป และใช้สองนิ้วหนีบกับข้อมือของต้วนจุ้นเอาไว้ ทำให้หมัดของอีกฝ่ายไม่สามารถเข้ามาถึงตัว ผู้คนที่มองดูอยู่แน่นิ่งไร้คำพูด การโจมตีที่ทุ่มเทไปขนาดนั้น กลับถูกหลิงฮั่นรับมือได้อย่างง่ายดาย แท้จริงแล้ว หมอนี่แข็งแกร่งขนาดไหนกันแน่ ในตอนนั้นเอง การโจมตีของพวกเมาซัววีก็มาถึงร่างของตวนจุ้นในที่สุด ตูมตูมตูม ถูกกระหน่ำโจมตีจนร่างลอยกระเด็น แต่ทว่าพลังของตวนจุนนับได้ว่าน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง หลังจากรับการโจมตีของทั้ง 8 คนไปแล้ว เขาก็ยังสามารถลุกกลับมายืนได้เหมือนเดิม มุมปากของเขามีโลหิตไหลออกมา ราวกับได้รับบาดเจ็บพอสมควร ไม่น่าแปลกใจที่ทำไมตวนจุนถึงถูกกล่าวว่าเป็นทหารอันดับหนึ่งของกองกำลังมังกรคราม นอกจากเขาแล้ว ในกองกำลังคงไม่มีใครที่แข็งแกร่งได้เท่ากับเขา แต่แน่นอนว่าหลิงฮั่นไม่ได้ถูกนับรวมด้วย พลังของหลิงฮั่นนั้นห่างไกลออกไปจากระดับของพวกเขาอย่างสิ้นเชิง <laughs> ยอดเยี่ยม ตวนจุ้นหัวเราะพร้อมกับกระหักโลหิตออกมา เขาไม่ได้รู้สึกอัปยศใดๆเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายแพ้ก็ตาม เจ้าชื่ออะไร เขาเอ่ยถามหลิงฮั่น หลิงฮั่น หลิงฮั่นอย่างนั้นเหรอ ตวนจุนพึมพำก่อนจะกล่าวเสียงดัง ดี ข้าจะจดจำเจ้าเอาไว้ เอาไว้ว่างๆ พวกเราค่อยไปดื่มและไล่จับสตรีด้วยกัน ตอนที่ 1692 ชื่อตอนว่า วางแผน คำพูดของอีกฝ่ายไม่ได้เสแสร้ง หลิงฮั่นพยักหน้าและกล่าว ดื่มนะ ไม่มีปัญหา แต่สตรีไม่จำเป็น <laughs> ดื่มกันแค่สองบุรุษจะไปสนุกอะไร ตวนจิ้นฮึดฮัด หรือเจ้าจะไม่เคยมีสตรีเข้าหาจึงรู้สึกเขินอายอย่างนั้นหรอ ไม่ต้องกังวล พี่ชายคนนี้รับประกันได้ว่า เจ้าจะต้องชอบแน่ ตวนเหวินที่ดูอยู่จากแท่นสูงทนไม่ไหว และกระแอมออกมาเบาๆ หากเจ้าแพ้ก็ทำตัวให้เหมือนกับคนแพ้หน่อย เจ้าจะไปชวนคนอื่นดื่มกินเที่ยวสตรีทำไม แต่ไม่ว่าอย่างไรหลิงฮั่นก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่คู่ควรแก่การรับเข้าตระกูลเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการที่ตวนจุนสร้างมิตรภาพอันดีกับหลิงฮั่นจึงถือว่าเป็นเรื่องดี การประลองมาถึงจุดสิ้นสุด ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่า กลุ่มที่คว้าชัยชนะและมีสิทธิ์ได้ไปเข้าร่วมการประลองยุทธในเมืองจันทราหม่นแสง จะเป็นกลุ่มจากกองกำลังสำรอง แต่เดิมจุดประสงค์ที่กองกำลังสำรองเข้าร่วมการประลองคัดเลือก เป็นเพราะว่าต้องการให้ครบ4กลุ่ม เพื่อความยุติธรรมเท่านั้น ทางด้าน3ตระกูลใหญ่ พูดคุยกันเรื่องของหลิงฮั่น ตระกูลลงและตระกูลตวน ต้องการให้หลิงฮั่นเข้าร่วมกับพวกเขา ในขณะที่ตระกูลติงปรึกษากันอย่างเคร่งเครียดว่า จะจัดการกับหลิงฮั่นหรือซื้อตัวหลิงฮั่นให้เข้าร่วมกับพวกเขาดี ท้ายที่สุดแล้วเสียงข้างมากก็เอนไปทางฝั่งจัดการหลิงฮั่น ด้วยเหตุผลที่ว่าตระกูลติงและหลิงฮั่นนั้นมีความบาดหมางกันอย่างรุนแรง ต่อให้พวกเขาจะสนใจในตัวหลิงฮั่นมากขนาดไหน ก็คงไม่อาจจะแย่งชิงมาจากตระกูลตวน หรือตระกูลลงได้ เพราะฉะนั้นแทนที่จะปล่อยเมล็ดพันธุ์เช่นนี้เอาไว้ สู้จัดการทิ้งไปเลยดีกว่า อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วคือเมาไต การปรากฏตัวของเมาไตได้ส่งผลต่อความสมดุลของ3ตระกูลใหญ่ ไม่ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมกับตระกูลไหน อำนาจของตระกูลนั้นก็จะโดดเด่นเหนือกว่าอีก2ตระกูล ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตราบใดที่หลิงฮั่นเติบโตไปยิ่งกว่านี้ เขาจะก่อให้เกิดคลื่นลูกใหม่ที่รุนแรงยิ่งกว่า แค่คิดถึงวันนั้นในอนาคตภายภาคหน้า ตระกูลติงก็ไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ อย่าได้ลืมว่าเมาไตมีบุตรสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานอยู่คนหนึ่ง ติงหูคือคนที่สนับสนุนให้จัดการหลิงฮั่นมากที่สุด เมื่อไม่กี่วันก่อนเมาไตได้สั่งย้ายข้าออกจากหน้าที่ดูแลกองกำลังสำรอง และเรียกเจ้าหนูนั่นเข้าพบ ที่เจ้าอยากจะบอกคือเมาไตถูกใจเจ้าหนูนั่น และคิดจะตบแต่งบุตรสาวให้เขาอย่างนั้นเหรอ สมาชิกตระกูลติงคนอื่นตกตะลึง เหล่าผู้อาวุโสตระกูลมองหน้ากันด้วยสีหน้าจริงจัง เมาไตคืออัจฉริยะที่มีศักยภาพ3ดาวครึ่ง ด้วยระยะเวลาไม่ถึง100 ล้านปี เขาคงสามารถบรรลุระดับโลกียนิพพาน4นิพพานได้สำเร็จ เจ้าหนูนั่นเองก็มีศักยภาพ3ดาวครึ่งเช่นกัน แต่จากความรู้สึกของข้าในตอนทดสอบเจ้าหนูนั่นคงยังไม่ได้เอาจริง ศักยภาพที่แท้จริงของเขาเหนือกว่าที่เขาเผยให้เราเห็น หากหลิงฮั่นแต่งงานกับบุตรสาวของเมาใต้จริงๆ ในอนาคตตระกูลเมาจะมีตัวตนนิรันดร์4นิพพานอยู่ถึง2คน และระบบอำนาจของเมืองจันทราทมิฬจะต้องถูกเขียนขึ้นมาใหม่ แม้จะเป็นตระกูลใหญ่อย่างตระกูลติงก็มีตัวตนนิรันดร์4นิพพานอยู่เพียงแค่คนเดียว นั่นก็คือติงเหยาหลง แม้ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาของตระกูลติงจะมีตัวตนนิรันดร์สี่นิพพานเกิดขึ้นมาไม่น้อย แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทะลวงผ่านระดับแบ่งแยกวิญญาณได้ และสิ้นชีพด้วยบาปเคราะห์แห่งสวรรค์ ในดินแดนแห่งเซียน เวลาคือสิ่งที่ล้ำค่ามาก ต่อให้จะกลายเป็นตัวตนนิรันดร์และมีอายุขัยไร้ขีดจำกัด แต่หากไม่สามารถยกระดับพลังบ่มเพาะให้ขึ้นสูงได้ ท้ายที่สุดแล้วก็จะถูกสวรรค์และปฐพีฆ่าชีวิตไป เมาใต้มีศิษย์อยู่คนหนึ่ง ศิษย์คนนั้นดูเหมือนว่าจะมีความสนใจในตัวของบุตรสาวเมาใต้เป็นอย่างมาก จู่ๆติงเหยาหลงก็เอ่ยขึ้นมา ท่านประมุข หรือท่านต้องการทำให้ศิษย์ของเมาใต้และบุตรสาวของเขาแต่งงานกัน ติงหูกล่าวถามอย่างสุภาพ หากใช้วิธีนี้ก็จะสามารถขัดขวางความสัมพันธ์ของหลิงฮั่นกับเมาใต้ได้ ติงเหยาหลงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และกล่าว ไม่ใช่ เราจะทำให้หลิงฮั่นกับบุตรสาวของเมาใต้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน โฮ่ เหล่าผู้อาวุโสมองหน้ากันด้วยสีหน้ามึนงง นี่ประมุขไม่กลัวว่าหลิงฮั่นกับเมาใต้จะกลายเป็นตระกูลเดียวกันหรืออย่างไร ใครบางคนปรบมือและหัวเราะ เป็นแผนการที่ยอดเยี่ยม ท่านประมุขฉลาดหลักแหลมยิ่งนัก ผู้อาวุโสคนอื่นๆมองไปยังชายที่ปรบมือ นี่เจ้าอยากจะประจบจนต้องแสดงออกอย่างหน้าด้านๆเช่นนี้เลยอย่างนั้นหรอ ชายผู้นั้นอธิบาย ปัจจัยหลักของแผนการคือศิษย์ของเมาใต้ที่หลงรักบุตรสาวของเมาใต้ หากพวกเราทำให้หลิงฮั่นใกล้ชิดกับบุตรสาวของเมาใต้ได้ พวกเจ้าคิดว่าจางชงจะทำอย่างไร เขาจะต้องสังหารเจ้าหนูนั่นแน่นอน ใครบางคนเอ่ยตอบ มีข่าวลือว่าจางชงนั้นจะทะลวงผ่านระดับโลกียนิพพาน เมื่อหุบเหวสืบสานนิพพานเปิดออก <laughs> เหล่าผู้อาวุโสหัวเราะ พวกเขาไม่สนว่าเมาซัวหวีจะเป็นเหยื่อของแผนการนี้จะรู้สึกอย่างไร ในสายตาของพวกเขา เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายแล้ว ต่อให้ต้องเสียสละคนของตนเอง ก็ไม่ใช่ปัญหา ยิ่งเมาซัวหวีเป็นคนนอกด้วยแล้ว พวกเขายิ่งไม่จำเป็นต้องเก็บมาใส่ใจ เพื่อรับประกันว่าแผนนี้จะสำเร็จ รอให้จางชงบรรลุระดับโลเกียนิพพานสำเร็จก่อน ค่อยเริ่มแผนการ ด้วยการขอร้องอย่างหนักแน่นของหลิงฮันจักรพรรดินีจึงได้รับอนุญาตให้ติดสอยห้อยตามเขาไปยังเมืองจันทราหม่นแสงด้วย จะไม่ให้พานางไปด้วยได้อย่างไร ตอนนี้หลิงฮั่นกับตระกูลติงมีปัญหาไม่ลงรอยกัน หากเขาออกจากเมืองไปเพียงคนเดียว แล้วตระกูลติงมีแผนการชั่วร้ายกับจักรพรรดินีล่ะ ต่อหน้าตัวตนนิรันดร์ระดับโลเกียนิพพาน ไม่ว่าจักรพรรดินีจะเป็นอัจฉริยะแค่ไหน ก็ไม่อาจต้านทานไหว หลิงฮันไม่ต้องการให้เกิดเรื่องที่ทำให้เขาต้องรู้สึกเสียใจไปชั่วชีวิต ต่อให้จักรพรรดินีต้องกลายเป็นทหารหนีทัพ เขาก็จะพานางเข้าสู่หอคอยทมิฬและไปเมืองจันทราหม่นแสงกับเขา ตวนจิ้นพาหลิงฮั่นไปดื่มตามคาด อีกฝ่ายเรียกสตรีงดงามจากตระกูลเล็กๆในเมืองมาด้วยกันหลายสิบคน หลิงฮั่นปฏิเสธเหล่าสตรีไปตรงๆ ความจริงแม้เขาจะเป็นบุรุษที่บ้าตัณหา แต่หลังจากได้ริมรสเสน่ห์ของจักรพรรดินีมาแล้ว เขาจะยังมีความรู้สึกใดๆต่อสตรีคนอื่นอีก ตวนจิ้นเองก็เป็นคนดีอย่างมาก อีกฝ่ายมีนิสัยตรงไปตรงมา และตระกะเหมือนกับหลิงฮั่น เพราะฉะนั้นทั้งคู่จึงคุยกันถูกคอ และกินดื่มอย่างสนุกสนาน หลังจากเตรียมการเป็นเวลา10 วัน สมาชิกทั้ง10คนของกองกำลังสำรอง ก็ออกเดินทางสู่เมืองจันทราหม่นแสง ภายใต้การนำของหลงเกาเฟย พวกเขาเดินทางโดยเรือลำมหึมา เนื่องจากการเดินทางด้วยเท้านั้นใช้เวลานานมากเกินไป ที่นี่คือดินแดนแห่งเซียน ความเร็วของจอมยุทธระดับสร้างสรรพสิ่งยังคงไม่เพียงพอ เรือที่พวกเขานั่งมีขนาดใหญ่โต ด้วยความยาวหมื่นฟุตและกว้างหลายพันฟุต เพียงแต่เมื่อล่องลอยอยู่ในแม่น้ำที่กว้างใหญ่ราวกับมหาสมุทร ความใหญ่โตของเรือจึงไม่ได้ดูแล้วน่าตกตะลึงอะไร คลื่นยักษ์ที่ซัดกระหน่ำใส่ตัวเรือ ส่งผลให้เรือสั่นไหว ใบหน้าของหลิงฮั่นเปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อสัมผัสได้ถึงอำนาจของคลื่นน้ำ เนื่องจากว่ามันมีอำนาจเพียงพอที่จะคุกคามกายหยาบของเขา ตอนที่ 1693 ชื่อตอนว่า เมืองจันทราหม่นแสง คลื่นน้ำกระทบเข้ากับเรือเป็นระยะ ส่งผลให้เรือสั่นโคลงเคลงไปมา แม้แต่เม่าซัวหวีและพวกเวยโปที่เป็นจอมยุทธระดับสร้างสรรพสิ่งขั้นสูงสุด ก็ยังรู้สึกเวียนหัวอยากจะอาเจียนออกมา หลิงฮั่นและจักรพรรดินีไม่ได้เป็นอะไร พวกเขาปิดประตูห้อง และเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในหอคอยทมิฬ คลื่นน้ำจึงไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพวกเขา อีกคนที่ไม่สุงสิงกับใครเลยก็คือติงเสี่ยวเฉิน ไม่เพียงแต่เขาจะพ่ายแพ้หลิงฮั่นติดต่อกัน แต่ยังได้รับความอัปยศต่อหน้าผู้คนบนลานประลองอีกด้วย จะให้เขามีหน้าไปพบกับใครได้อย่างไร เพียงแต่ติงเสี่ยวเฉินก็ถือว่าหน้าหนาไม่น้อย ที่ยังกล้าเสนอหน้าตามมาด้วยแบบนี้ สำหรับเขาแล้ว การจะได้ไปเมืองจันทราหม่นแสง ซึ่งเป็นเมืองสองดาว ก็คือวาสนาครั้งใหญ่ หากโชคดีมีปรมาจารย์ระดับแบ่งแยกวิญญาณถูกใจเขาขึ้นมา แล้วเสนอให้เขาเข้าร่วมตระกูลด้วย หรือรับเป็นศิษย์ล่ะ ไม่ใช่ว่านั่นจะเป็นวาสนาใหญ่โตของเขาหรอกหรอ ด้วยพรสวรรค์ของเขา บางทีความสำเร็จสูงสุดในชีวิต อาจจะเป็นระดับโลกียนิพพาน3นิพพาน แต่หากได้รับการสนับสนุนจากปรมาจารย์ระดับนั้น ก็มีโอกาสสูงมาก ที่จะบรรลุเป็นตัวตนนิรันดร์4นิพพาน ความต่างระหว่าง1นิพพานนั้น สามารถทำให้เขาต้านทานบาปเคราะห์แห่งสวรรค์ได้หลายครั้ง และมีอายุขัยเพิ่มขึ้นหมื่นล้านปี เพราะฉะนั้นต่อให้ติงเสี่ยวเฉินจะถูกสมาชิกกลุ่มมองด้วยสายตาเหยียดหยาม แต่เขาก็ไม่คิดจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือ เรือแล่นผ่านแม่น้ำมหึมาด้วยความเร็วที่เทียบได้กับความเร็วสูงสุดของหลิงฮั่น หากยังคงเคลื่อนที่เร็วต่อไปเช่นนี้ไม่หยุดพัก คงถึงเมืองจันทราหม่นแสงภายใน1 เดือน แต่เรือลำนี้ไม่ได้ถูกทำมาเพื่อรับส่งพวกหลิงฮั่นเพียงกลุ่มเดียว แต่ยังต้องทำหน้าที่ขนส่งสินค้าอีกด้วย หลังจากมาถึงเมืองแห่งหนึ่ง สินค้ามากมายก็ถูกขนออกมาจากตัวเรือ และมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองถัดไป เพราะต้องลำเลียงสินค้าระหว่างทาง ระยะเวลาที่จะถึงใน1 เดือนจึงขยายเป็น2 เดือน หลิงฮั่นเก็บตัวฝึกฝนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ภายใต้ต้นวัฏสงสาร ในดินแดนแห่งเซียน มีพลังวิญญาณที่หนาแน่น อย่างน้อยก็ก่อนจะบรรลุเป็นตัวตนนิรันดร์ จอมยุทธทุกคนสามารถบ่มเพาะพลัง และฝึกฝนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ ยิ่งมีต้นวัฏสงสารด้วยแล้ว หลิงฮั่นจึงไม่ต่างอะไรกับเสือติดปีก หลังจากบ่มเพาะพลังไม่กี่วันในดินแดนแห่งเซียน พลังของเขาก็บรรลุเป็นเซียนระดับสูง ขั้นสูงสุด เหลือเพียงแค่สะสมพลังปราณอีกเล็กน้อย และขัดเกลารากฐานพลังบ่มเพาะให้ดี เขาก็จะสามารถทะลวงผ่านเป็นราชาเซียน เมื่อถึงตอนนั้น เขาเชื่อว่าต่อให้คู่ต่อสู้จะเป็นทายาทของขุมอำนาจยักษ์ใหญ่ เขาก็สามารถกำราบอีกฝ่ายได้ ด้วยพลังระดับเดียวกัน เขายังคงดูดซับหยดสายฟ้าสวรรค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับอำนาจแห่งกฎเกณฑ์อัศนีของตนเอง แน่นอนว่าเขาเหลือส่วนแบ่งไว้ให้กับจักรพรรดินีและคนอื่นๆด้วย แต่เพราะปัญหาเรื่องกายหยาบที่ไม่ได้แข็งแกร่งพอ คนอื่นๆ นอกจากเขาจึงดูดซับหยดสายฟ้าสวรรค์ได้หลังจากทะลวงผ่าน เป็นตัวตนระดับโลกียนิพพานแล้วเท่านั้น ยิ่งความเข้าใจในอำนาจแห่งกฎเกณฑ์อัศนีของเขาเพิ่มสูงขึ้น พลังทำลายของทักษะอัศนีบาชำระล้างโลกา ก็ยิ่งน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม ส่วนทักษะแสงอัศนีนั้นไม่มีการพัฒนาใดๆ แต่กลับกัน เขาได้ทักษะอื่นเพิ่มขึ้นมาแทน หลิงฮั่นเรียกมันว่าก้อนแสงอัศนีทำลายล้าง ทักษะนี้ทำให้เขาสามารถสร้างก้อนสายฟ้าขึ้นมาได้ ทันทีที่ก้อนสายฟ้าระเบิดออก มันจะก่อให้เกิดคลื่นพลังทำลายที่น่าสะพรึงกลัว และบดขยี้ทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเขา โดยไม่สนใจว่าเป็นมิตรหรือศัตรู เพียงแต่หากต้องการใช้ทักษะนี้จำเป็นต้องรวบรวมอำนาจแห่งกฎเกณฑ์อัศนีให้ถึงจุดหนึ่งเสียก่อน ยิ่งรวบรวมเป็นเวลานานอำนาจของทักษะก็จะยิ่งทรงพลังขึ้น แต่แน่นอนว่าทักษะเองก็มีขีดจำกัดของมัน เมื่ออำนาจแห่งกฎเกณฑ์อัศนีถูกรวบรวมไว้จนถึงขีดจำกัด ก้อนอัศนีก็จะระเบิดออกทันที ในแง่ของความเร็วในการบ่มเพาะพลังนั้นจักรพรรดินีนำเขาไปก้าวหนึ่ง บางทีนางอาจจะทะลวงผ่านเป็นราชาเซียนได้ก่อนเขา2 เดือนต่อมา และแล้วเรือก็แล่นมาถึงเมืองจันทราหม่นแสงได้อย่างปลอดภัย หลิงฮั่นยืนอยู่ที่หัวเรือจ้องมองเมืองขนาดใหญ่ค่อยๆปรากฏอยู่เบื้องหน้า ซึ่งเขาก็ต้องตกตะลึงเป็นอย่างมาก เนื่องจากพบว่าเมืองขนาดใหญ่นั้นกำลังลอยอยู่กลางอากาศ เมืองจันทราหม่นแสงลอยอยู่กลางอากาศ ในขณะที่เบื้องล่างนั้น ก็มีเมืองอีกเมืองหนึ่งตั้งอยู่ เมืองเบื้องล่างมีขนาดใหญ่เทียบได้กับเมืองจันทราทมิฬ แต่เมื่อเทียบกับเมืองจันทราหม่นแสงที่ลอยอยู่ ก็นับว่ายังห่างชั้น เมืองเบื้องล่างนี้คือเมืองย่อยของเมืองจันทราหม่นแสง โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นขบวนพ่อค้าหรือนักเดินทาง ต่างก็ต้องเข้าสู่เมืองย่อยก่อนเป็นอันดับแรก มีเพียงหลังจากการได้รับอนุญาตเป็นพิเศษแล้วเท่านั้น ถึงจะไปยังเมืองหลักได้ เมืองรองไม่ได้มีกฎอะไรมากมาย แค่มีเงินก็สามารถพักอาศัยกินดื่ม หรือทำอะไรได้แทบทุกอย่าง แน่นอนว่าเงินตราที่ใช้กันนั้น ไม่ใช่เหรียญทอง แต่เป็นศิลาดวงดาว สิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำก็คือหาโรงเตี๊ยมเพื่อเป็นที่พัก ต่อให้พวกเขามาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการประลอง ก็ต้องทำเรื่องรายงานอนุญาตเข้าเมืองหลักอยู่ดี แต่ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้ว ออกไปเดินเตร็ดเตร่ก็ไม่เสียหาย แม้จะเป็นเพียงเมืองย่อย แต่อาหารและสิ่งต่างๆก็ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเมืองจันทราทมิฬ ยกตัวอย่างเช่น ตราบใดที่มีเงินมากพอ แม้กระทั่งเนื้อของสัตว์อสูรนิรันดร์ก็สามารถหาซื้อกินได้ หลิงฮั่นอยากจะลองชิมรสชาติของเนื้อสัตว์อสูรนิรันดร์เช่นกัน แต่หลังจากรับรู้ถึงราคาของมันแล้ว เขาก็ล้มเลิกความคิดนี้ทันที เพราะว่าเนื้อสัตว์อสูรนิรันดร์1จาน มีมูลค่าถึง 20,000 ศิลาดวงดาว แถมในจานยังมีเนื้อบางๆอยู่เพียง 7-8 ชิ้นเท่านั้น การกินเนื้อสัตว์อสูรนิรันดร์สามารถช่วยสะสมปราณก่อเกิดได้อย่างมหาศาล หรืออาจจะได้รับเศษเสี้ยวแห่งเต๋าที่ช่วยให้เข้าใจอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ได้กระจ่างแท้ยิ่งขึ้น แต่ด้วยราคาที่สูงขนาดนี้ คนที่ซื้อได้จะมีสักกี่คนกัน ต่อให้ตัวตนนิรันดร์เพียงคนเดียวของกลุ่มพวกเขาอย่างหลงเกาเฟย ก็รายได้เพียงแค่ 100 ศิลาดวงดาวต่อปีเท่านั้น หากจะซื้อเนื้อสัตว์อสูรนิรันดร์เขาต้องเก็บออมถึง 200 ปี ลืมมันไปเถอะ เอาไว้มีเงินค่อยกลับมาใหม่ ฮ่อ แม่นางผู้นั้นช่างทรงเสน่ห์ยิ่งนัก เมื่อหลิงฮั่นและจักรพรรดินีกำลังจะเดินออกจากร้านขายเนื้อสัตว์อสูร เสียงที่มากด้วยตัณหาก็ดังออกมาจากด้านหลังของพวกเขา เจ้าของเสียงที่ว่าคือชายหนุ่มที่มีรูปลักษณ์อยู่ในช่วงอายุ 20 ปี ถอดผ้าคลุมหน้าออก หากความงามของเจ้าทำให้ข้าพึงพอใจ ข้าจะซื้อเนื้อสัตว์อสูรนิรันดร์ให้กับเจ้า จักรพรรดินีชำเลืองมองอีกฝ่าย และสะบัดนิ้วเพื่อบ่งบอกว่าไสหัวไป นางขี้เกียจเกินไปที่จะพูดคุยกับคนเช่นนี้ ชายหนุ่มดวงตาเป็นประกาย เมื่อเห็นมืออันเรียวงามของจักรพรรดินี เขาทนไม่ไหวและเอื้อมมือออกมา เพื่อหวังจะคว้าจับมือนาง แม่นางขอข้าสัมผัสมือของเจ้าหน่อย ข้าจะบอกให้นะว่า วิชาทำนายดวงจากการสัมผัสมือของข้าน่ะ แม่นไม่เป็นสองรองใคร คิ้วของจักรพรรดินีขมวดเข้าหากัน และผลักฝ่ามือออกไป ชายผู้นั้นลอยกระเด็นกลิ้งเป็นลูกบอล ร่างของเขากระแทกอัดใส่กำแพง และสลบเหมือดทันที หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว ไปที่อื่นกันเถอะ พวกเขาไม่เก็บเหตุการณ์นี้มาคิด เนื่องจากว่าชายหนุ่มผู้นั้นไม่มีทางจะเป็นทายาทของตระกูลที่ทรงอำนาจในเมืองจันทราหม่นแสง เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว เขาคงไม่มาอยู่ในเมืองย่อยเบื้องล่างนี้ ที่เป็นไปได้มากที่สุดคืออีกฝ่ายก็คงจะเป็นรุ่นเยาว์ที่ติดตามผู้อาวุโสมาเข้าร่วมการประลองเช่นเดียวกันกับพวกเขา